ลักษณะของเพิ่นเนี่ย จะตันๆแบบนี้เด้อนี่ ใบคือผักบุ้งเลยจ้ะ วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แดดดีๆจังซี่มื้อนี้มาดามสิพาไปทะเลเด้อพี่น้อง อันน้ำบ่ลงแต่ก็สิพาไปเก็บผัก สิพาไปเลาะทะเล แต่มื้อนี้สิบ่ได้นั่งรถไปเด้อจ้ะ สิปั่นจักรยานไปพ่อแม่พี่น้องจ้า ก่อนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวสิให้เบิ่งสวนเล็กๆของมาดาม สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จักรยานคู่ใจ เอาถังไปนำเผื่อน้ำลงกะทันหัน แล้วก็เป้มีน้ำมีขนม แล้วก็มีกะต่าน้อยของเฮา จักรยานมันบ่มีขาตั้ง จักขาตั้งไปไส ก็เลยเดี๋ยวพิงไว้จังซั่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ให้แฟนเติมลมให้จักรยานลูกสาว นี่ ดอกไม้สวยๆของเรานี่ เห็นบ่พี่น้อง อุ๊ย ดอกช่องามเนาะ นี่ สวยบ่พี่น้องจ๋า จ้ะ สวน แล้วนี่ก็เป็น นี่เป็นผักชีลาวเพิ่งหว่านมื้อวานเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นใบพาสลีย์เด้อจ้ะเด้อ พาสลีย์มันจะคล้ายๆผักชีมากเลยจ้ะ เม็ดเพิ่นเนาะ อันนี้คือผักชีเฮาเด้อจ้ะเด้อ ผักชี นี่ ผักชีขึ้นแล้วจ้า ผักชีนะจ้า ผักชีป้อม อันนี้คือพริกนะจ้า อันนี้พริกของคนเวียดนามเด้อพี่น้อง โอ้ย บอกเลยสวย เตรียมตัวปลูกได้เลย พริกขึ้นแล้ว บอกแล้ว เตรียมที่ไว้เด้อนะ น้องกำลังเพาะอันพริกอยู่ โอเค โอเค น้องสวยว่าซั่น นี่ ขึ้นแล้วเอื้อย ขึ้นแล้วจ้า ขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันใหญ่ก็จะเอาไปให้พี่จอยปลูก แพทก็สิปลูกคือกันจ้ะ แบ่งกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นพริกจินดาเนาะ หมู่เวียดนามให้มา บ่ทันเห็นขึ้นอยู่ พริกจินดาคือบ่ขึ้นบุ ลาวก็สิขึ้นอยู่นั่นล่ะ แต่ลาวบ่ทันขึ้น อันนี้คือคะน้าทะเลของเรานะจ๊ะ ให้ลาวนี่ เดี๋ยวแพทสิย้ายไปไว้หลังบ้าน ย้ายไปลงดิน อันนี้เป็นเนาะ เป็นผักกาดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีอีกถังหนึ่งจ้ะ แพทเพาะไว้เนาะ ผักชีจ้ะ ผักชีเนาะ ผักชีป้อมนั่นล่ะพี่น้อง เผื่อต้นนั้นใหญ่ต้นนี้ก็ทันเกิด อันนี้ก็เป็นผักกาด ผักกาดของคนเวียดนามคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไป มื้อนี้สิไปจักรยานคู่ใจนะจ๊ะ พี่น้องฮอดแล้ว เหงื่อแตกเกือบตาย <laughs> เกือบ 3 กิโล ปั่นจักรยานมาพี่น้อง ป๊าด หน้ามาดามกำลังทาครีมอยู่เด้อพี่น้อง กะทาอยู่ตลอดละครีมกันแดด แต่ซื้อครีมพิเศษมาสำหรับฝ้ามาทาแล้ว โอ้ย พี่น้องจ้า เบิ่งจักรยานคู่ใจมาดาม บ่มีฮอดแนวขาตั้งก็เลยต้องมาจอดไว้แบบนี้ อย่าล้มเด้อล่ะ คือบ่ล้มดอกพี่น้อง โอ้โห ไป เดี๋ยวเฮาไปย่างริมทะเล ไปหาเก็บผักกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ป๊าดทีโท เมื่อยเด้อนี่ มันบ่เมื่อย แต่เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากจ้ะ เยอะพุ้นนะ อุ้ย คนเต็มทะเลพุ้นนะ แดดมันดี ฝรั่งเขาเจ้ามาพุ้นนะ เต็มชายหาด แต่เฮาสิย่างเข้าไปข้างในพุ้นพี่น้องพุ้นนะ เต็มอยู่ รถแคมปิ้ง แคมปิ้ง หม่องนี้ก็เป็นร้านอาหาร แต่น้ำบ่ลงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำไม่ลง น้ำบ่ลงกะส่อนกุ้งบ่ค่อยได้ดอกมา มันเลิก สาหร่ายมันอยู่เลิกๆ พุ้นละกะ หอยกะเก็บบ่ได้ว่าน้ำบ่ลงจ้ะ เก็บผักนั่นแหละเนาะ ไป มาถึงแล้วจ้า น้ำเต็มตลิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สองคนหนุ่มสาวน่ะมานอนอาบแดดอยู่นี่ เด็กน้อยเต็มอยู่ทางพุ้น น้ำมองที่แพทเก็บเที่ยวก่อน ต้องข้ามน้ำไป แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย บ่งามคือหม่องนี้ดอก เฮามาเก็บหม่องนี้กัน ตรงนี้ที่เราเก็บทุกปี แต่ว่าผักปีนี้บ่งามคือทุกปีเด้อ แต่ก็สิว่าบ่งามก็งามอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็สวยก็หยังอยู่เนาะ กำลังน่าเก็บเลย นี่ โอ้โห อวบมาก กำลังอวบๆ อ่อนๆ มาเก็บผักกันพ่อแม่พี่น้อง นี่ มีพ่อแม่พี่น้องว่าให้เบิ่งชัดๆ แน่ นี่เด้อต้นเพิ่นพี่น้องจ๋า มันเป็นจั่งซี้เด้อ นี่เห็นบ่ เนี่ย ลักษณะของเพิ่นเนี่ย เนี่ย จะตันๆ แบบนี้เด้อนี่ ใบคือผักบุ้งเลยจ้ะ วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า บ่ได้เอากระต่ามา เพราะว่าปั่นจักรยานมา แพทเอาเหน็บใส่และล่ะ บัดที่นี่เอาออก มันย่านกระต่าหลุด ย่านกระต่าหลุดพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิมของเรานี่แหละพี่น้องจ๋า เก็บผัก เก็บไปไว้เถอะ ผัดไปไว้เถอะต้มจืด ผัดกินใหม่ๆ แซ่บเถอะได้นี่ โอ้ย อวบ โอ้โห อวบมากพี่น้องจ๋า ฟังเสียงเด้อ นี่ เอา พ่อพี่น้องว่านอนลงจังสีมันค่อยหักง่ายมันบ่พี่นะพี่น้อง กำลังอวบหน้าเด็ดเลยจ้ะ นี่ อาฮัด โอ้โห สวยสวยเลยค่ะ เนี่ย ลักษณะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ ให้เบิ่งชัดๆ นี่ ถ้าเวลาเฮาแนมไปเพิ่นสิเป็นต้นจังซี่ นี่ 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 เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เนี่ย ผักบุ้งฝรั่ง ชื่อเพิ่นอยู่นี่ ชื่อของประเทศอันเดนิส เดนมาร์กเนี่ย เขาเอิ้นว่าสตันเมลาเด้อจ้ะเด้อ สตันเมลา ภาษาอังกฤษแพทก็บ่ได้ศึกษาเบิ่ง อาจจะเคยแล้วล่ะ แต่แพทลืม แพทจำบ่ได้ เอิ้นผักบุ้งทะเลเนี่ยละดีที่สุดพี่น้องเอ้ย เนาะ เก็บไป กำลังงามๆ เก็บไปฝากหมู่นำ เขียวก่อนเอาไปให้หมู่ โอ้ย แฟนฉันว่าเอาผักมาแต่ไสคือแซ่บ อันคนศรีลังกา อันแฟนเพิ่นเป็นเฒ่าแก่น้องบอลนั่นแหละ เป็นหัวหน้าแผนกน้องบอล เพิ่นว่า แฟนฉันบ่เคยถามเลยเธอให้ผักหยังมา แต่ผักตัวเนี้ยกินแล้วเขาถามเลยว่า เอามาแต่ไสว่าซั่น <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังเด้อ เอาถุงมาอยู่จ้ะ ถึงเราไม่มีกระต่า เอาถุงมาอยู่ นี่ ปาดพี่น้อง งามๆ เลยเนาะ สวยเลือกได้เลยเด้อนี่ เด็ดเอานี่ มึงติละ เฮ้ย กำลังอ่อนๆ อัวรั่วอยู่พุ่นนะ ยาวไปฮอดพุ่นพุ่นละ สิว่าบ่หลายก็ได้ มันก็หลายคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ๋า เนาะ สวยเหมือนเดิม เดี๋ยว เฮ้ย อัวลัวอยู่พี่น้องจ๋า เนี่ย โอ้โห อัวลัว อัวลัวอยู่ งามคัก พู้นนะ เฮ้ย งามสุดยอด เอาแต่ต้นใหญ่ๆก่อน ต้นน้อยๆเอาไว้ ฝนตกลงมาเนี่ย ลาวสิแตก บ่ตกแล้วก็แตกเนี่ย ยอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง กอหนึ่งเพิ่นแตก หม่องนี้งามงาม ใบบ่ไหม้อะนะ สวย เดี๋ยวเก็บผักไปฝากหมู่อีกแล้ว ดีใจ ได้ยินเสียงเพลงคือสิบ่เข้าดอก ได้ยินแต่ดนตรีเนาะ เด็กน้อยเขาเจ้ามาเปิดเพลงเล่นกีฬาจ้ะ อาบแดด เต็มอยู่ อัวลัวเลย สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า กินได้นะคะพี่น้องจ๋า เป็นผักที่กินได้ ก็คือคะน้าทะเลนั่นแหละพี่น้อง เหมือนคะน้าทะเลนั่นแหละ ก็เกิดอยู่ตามทะเลเนาะ บ่ต้องย้านดับแนวได้ล่ะ <laughs> เก็บทุกปีก็มีให้เก็บทุกปีอยู่ <laughs> นี่โอ้นั่น เฮาเก็บไปจั่งซี้ เดี๋ยวเม็ดเพิ่นหล่นเพิ่นก็ขึ้นมาอีก ก็เห็นลาวขึ้นทุกปีคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย หม่องนี้แพทเก็บมา 4 ปีแล้วนี่ 5 ปีแล้ว พู้นนะ โอ้ย สวยมากจ้ะ เพีย โอ้ย สวย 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 เก็บผักไปฝากเพื่อนจ้ะ ไปไว้ถ้ากินแต่ของนำมาละ ไว้ถ้ากินหมูกระทะ เนี่ย อยู่ในป่าในดงข้างงาม สวยงามสุดๆเลยจ้า พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเก็บผักนำมาดาม ผักหมทะเลหรือว่าผักบุ้งทะเลนั่นเองนะจ๊ะเนาะ เอิ้นผักหมก็ได้ แต่ว่าแพทย์ว่าเอิ้นผักบุ้งดีกว่า มันคือผักบุ้ง แพทย์ก็เลยเอิ้นผักบุ้งทะเล มันคือผักบุ้งจีนบ้านเฮานี่ เนาะ พี่น้องว่าบ่ เหมือนผักบุ้งจีนมาก ไป พู้นนะ ในดงนะ งาม เดี๋ยวเอาไปใส่อันกะต่าก่อน เอาไปใส่ถังเฮาก่อน เก็บสามกำก็เต็มถังแล้วพี่น้อง จะมันงามหายกว่าผักบุ้งก็ยังวะนั่น เจ้าเบิ่งดีๆติล่ะ ผักบุ้งชัดๆว่าติ อิ้ว ผักบุ้งชัดๆเลย เอาน้ำกระเหมาะนี่ก่อน ปั่นจักรยานมาเก็บผักเด้อมื้อนี้ เด็ดดังฮวน ฟิน ดังแต๊บแต๊บแต๊บดีว่าซั่น พูน พูน พูนนะ เหื่อย สุดยอด เก็บใส่ถังไปก่อน เดี๋ยวใส่ถุงนะคะ มีถุงมาอยู่ เสือกก็คิดว่าเสือกน่าสิมีอยู่ในถุงอยู่ คันเวลาเฮากลับเฮาก็เอาเสือกมาใส่กระตานะพี่น้อง โอ้โห รับประกันว่าเพื่อนดีใจแฮงต้นนี้ติล่ะ สุดยอดเลย งามสุดยอดนี่ เนี่ยเบิ่ง เฮ้ย โพดโพ พี่น้องต้นนี้กินได้ นี่เบิ่งติล่ะ หมู่เจ้าสิว่าจังใดคะ หมู่เจ้าสิว่าจังใด ความงามของเรา ดูสิคะ นี่ ป๊าด งามขนาดเลยนะ เยอะเป็นดง เสียรูปแล้วสวยๆ เนี่ย เอารูปสวยๆ นะ เนี่ย พุ้นนะ เฮ้ย งามจริง งามจริง งามจัง กรอบกรอบ เอาไปเฮ็ดหยังกินวะเตี้ย เอาไปผัด คือผักบุ้งไฟแดงก็ได้ แล้วก็เอาไปต้มจืดก็ได้ เอาไปอ่อมหังแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อมนี่ พ่อแม่พี่น้อง พี่น้องสิลืมบักเขือ สิลืมกะหล่ำ สิลืมทุกอย่างเลย เพราะว่ามันแซ่บ แซ่บและอีกอย่างหนึ่งฟรีไม่ได้ซื้อ เรื่องของเรื่องนะ บ้านเมืองเพิ่นอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้องเอ้ย อีหลี มาดามบ่ได้ซื้อผักกินเลยก็ยังวะ มาดามไม่ได้ซื้อผักกินเลยจ้า มาดามเก็บกินอย่างเดียว ของฟรี มีให้เก็บสิไปซื้อให้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นจักรยานมา 3 โลเนี่ย 2 โลกว่า 3 โล ก็ได้เก็บแล้ว เคยมีคนมาเฮ็ด อันคนประเทศเขาเจ้า คนเดนมาร์ก มาเฮ็ดสารคดีอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์หม่องนี้ ว่าบักหอยมันหลาย ถ้าหม่องใดที่หอยแมงภู่ขึ้น แสดงว่าน้ำเขาสะอาดเนาะ หอยเขาอยู่ น้ำเขาสะอาด เป็นแหล่งพื้นที่ อู้ย พี่น้อง เจ้าเบิ่งยอดนี่ ป๊าด เจ้าเบิ่งยอดติล่ะพุ้นนะ เนี่ย ยอดแล้วนี่ ป๊าด คือยอดใหญ่ยอดงามแท้ พุ้นนะ โอ้โห สุดยอดเนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะ เนี่ย แหนงเพิ่นจังซี่นี่ก็แซ่บ โอ้ย จะมันงามนะ สุดยอดความงามจริงๆ จ้ะพี่น้อง เก็บพันได้พอครึ่งอยู่ <laughs> พุ้นนะ เออ พุ้นนะ ว้าย พุ้น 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 ว้าย พี่น้องจ๋า ฟิน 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 เดี๋ยวเอาใบแก่ ลอกใบแก่เพิ่นออกก่อน น้ำคือขึ้นคักขึ้นแน่แท้มื้อนี้ ขึ้นแบบบ่ปราณีผู้ใดเลยว่านั่นเถาะ นี่ ถ้าเบิ่งเพิ่นได้ฝนเพิ่นหังสิงามคัก เดี๋ยวสิเก็บแล้วก็สิเอาใส่ถุง สุดยอดอีหลี นี่ ตัวเมีย ตัวเมียนี่มันคือผักหมบ้านเฮาเลยแหละพี่น้อง เบิ่ง แม่นหยังล่ะ โอ้ย หมา ข้อยละตกใจ แม่ใหญ่นี่ลาวเอาหมามาเล่นน่ะ เจ้าก็ย่างมาไกลแท้ ข้อยอุตส่าห์ว่าย่างมาไกลล่ะ เพิ่นเอาหมาเพิ่นมาลงเล่นน่ะ เออ บอกลูกเจ้าแน่ เออ พูด พูด เพิ่นบอกลูกเพิ่น ลูกหมา <laughs> พี่น้อง เอา เดี๋ยวเก็บจุดนี้แล้ว เดี๋ยวสิพาเก็บใส่อันนี้ เดี๋ยวสิพาเอาผักใส่ถุง งามพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ก็ยังว่าเดี๋ยว นี่ เก็บไปจังซี่นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ป่งขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เฮาเอาแต่ต้นใหญ่ๆ เด้อ ต้นน้อยๆ เพิ่นก็ใหญ่ แล้วก็แหนงเพิ่นน่ะนะ มันก็แตกออกมาอีกจ้ะ นี่ผักตัวนี้กินแซ่บอีหลี คะน้าทะเลยังสู้ลาวบ่ได้นะ เพียงแต่คะน้าทะเลรูปทรงเพิ่นสวย เวลาเก็บมันอลังการ ก็แซ่บอยู่ มันว่าบ่แซ่บ อย่าน้อยใจเด้อล่ะ คะน้าทะเล ก็แซ่บอยู่จ้ะ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันอร่อยกว่า มันสิหอม มันสิบ่ขมเลยตัวนี้ มันสิแซ่บเลยจ้ะ นี่ พี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวจะพาเอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวพาไปเก็บ ในคลิปต่อไปไปเก็บฝั่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วว่า อีกไว้นี่จะอาทิตย์หนึ่งเฮามากันอีก เดี๋ยวสิพามาอีก สิพามาเบิ่ง เขาได้หลายฝนแล้วสิใหญ่แล้วสิสวยขนาดใดเนาะพี่น้องจ๋า มา อุ้ย งามขนาดเลย สภาพมาดามติละพี่น้อง เมื่อกี้นี่ปั่นจักรยานมาฮ้อนเลยถอดเสื้อใส่ก่อน เดี๋ยวสิพาไปเก็บฝั่งพุ้นเด้อจ้ะเด้อ เก็บใส่กระเป๋าก่อน กินขนมก่อนพี่น้อง หิว เลิกงานมาบ่ทันได้กินข้าวอยู่ กับพาเข้าป่าเลย เอ้ย พาเข้าเพิ่งเคยปั่นจักรยาน มาเด้อพี่น้อง <laughs> มันเป็นมุสลี มุสลีบาร์ สำหรับพกพา พุ้น ง่วงเสือกให้หมายังไปเอา กินยาก่อน เพราะว่า นึกว่าสิบ่มีหมามาทางนี้ มีหมาขนแข็ง ขนแข็งแบบนี้ต้องกินยา เพราะว่าแพทแพ้ ยาภูมิแพ้ แพ้ขนหมาขนแมวกะมีภูมิแพ้อันนี้อีกอย่างหนึ่ง ภูมิแพ้หมาแมวแล้วก็ภูมิแพ้ธรรมชาติแบบว่าต้นหมอกต้นไม้จังซี้นะ มีแฮง มาเจอพ่อใหญ่นี่อีกแล้ว มื้อนั้นลาวก็ถามแพทพ่อใหญ่นี่ ลาวว่า เธอหาหยังว่าซั่น ก็เลยว่าหาหอยหาผัก <laughs> เธอตกปลาจริงวะ ขยะ กินแล้วเก็บกลับบ้านพร้อม ถึงแพทสิเข้าป่าลงทะเล ไปไสมาไสเป็นคนมักป่า แต่ว่าเวลาเฮากินหยังเก็บตลอดเลยพี่น้อง มีถุงขยะแบบไปตลอด ใส่ขยงขยะ เอาเมือมาถิ่มบ้าน ว่าซั่นก็ถิ่มถังขยะเขา ขวดน้ำขวดเนิ่มไม่เคยเอาไปทิ้งแบบในเปิงในป่าเพิ่นเนาะ เห็นหลายหลาย ขวดน้ำคอกน้ำโค้ก ขวดน้ำ ถุงขนมขนม ถุงนั่นถุงนี่ ถุงลูกอม บ่แม่นเฮาดอกว่าเขาเจ้า เจ้าผู้ใดบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าบ่อยากให้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าสัตว์ป่าธรรมชาติมันหลาย เขาเห็นเขาก็กินนะแม่พี่น้อง นี่ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง เอาจักกำบ่พี่น้อง เอาจักกำบ่พุ้นน่ะ งามขนาดเลย สุดยอดอีหลี เลือกเอาใบอันนี้เพิ่นออกก่อนเด้อ เดี๋ยวไปแยกใส่ถุงแบ่งไปให้หมู่เลย หมู่ก็หลายหลายเก็บไปแต่ละเทื่อจังซี่กับพี่น้อง ผู้นั้นกำหนึ่งผู้นี้กำหนึ่ง ให้ผู้นั้นแล้วก็ย่างผู้นี้จังซี่ติมันสิจังใดล่ะพี่น้องเห็นบ่เวลาไปเก็บหยังคะน้าทะเลไปไกลๆแถวบ้านแพรบ่ค่อยมีนะ มีอยู่แต่มีบ่หลายคะน้าทะเลต้องไปเก็บไกลนะคะ ไปไกลทะเลแถวนี้ไม่ค่อยมีมีแต่มีไม่เยอะ หม่องแพทอยู่นี่ก็มีแค่สองกอนี่ แต่ว่าหม่องมันหลายๆเฮาไปเฮาต้องเก็บมาคักๆพี่น้องเก็บมาเพื่อหมู่เพื่อน พอปล่อยไว้เขาก็แก่ทิ้ง คนย่างเหยียบเล่นเบิด คุณน่ะ ความงามเจ้าเบิง ผักบุ้งฝรั่งชัดๆผักบุ้งทะเล มันก็ผักบุ้งคักๆนี่ละ เนาะ หายกว่าผักบุ้งจีนเบิ่งติล่ะ เฮ้ย นี่แหละ หอมหอมพี่น้อง เขาหอมมากนะไม่ได้ตั๋วนะหอมจริงๆจ้า คุณน่ะอุ้ยกำนี่จะแม่นงามค่ะ เก็บข้าวเดียว เด็ดเอาเด็ดเอา เบิ่ง งามค่ะ สวยจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ งาม กำนี่แหมสุดยอดเนาะ งาม ลวกจิ้มป่นจิ้มอัน แจ่วโอ้ยหนึ่ง แต่ผักอันนี้บ่ต้องเฮ็ดดนแต่ผักบุ้งเฮามันก็บ่ได้เฮ็ดดนหรอกเนาะเวลาต้มผัดเฮ็ดแกง มันสิเละ ออมเนี่ยอุ้ย เอาลงแล้วก็เอา ขึ้นเลย แซ่บขนาด ถุงเนี่ยแบ่งแต่3คนนะคะไม่ได้แบ่ง ไม่ได้ว่าจะแบ่งแบบ แบ่งให้มันได้3คน เอาใส่ถุงนี่ เก็บตัวพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะพาไปเก็บฝั่งบุตรไปลุ้นนำกันในคลิปต่อไปเด้อฝั่งใดจะสวยกว่ากันนะคะ ใส่ถุงนี่ไว้ก่อน เวลานั้นครับปั่นจักรยานเดี๋ยวแต่ว่าคันแพทสิย่างเขาไปข้างในพุ่นแพทก็สิเอาว่างไว้แอบๆไปแถวนี้แล้วบ่มีคนมาเอาดอกเฮากลับมาเฮาค่อยมาเอา เพราะว่าสิย่างไปเล่นทะเลข้างในพุ่น จะสิได้ย่างไปบ่ย่างดอกพี่น้องเอ้ยนี่ ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะมาลุ้นด้วยกันว่าฝั่งนู้นจะสวยขนาดไหนหอมสุดยอดเลย แอบๆไปตรงนี้ แอบๆไป ไป เจอกันคลิปหน้าแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ